สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับน้ำหนึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่ที่สาขาเสรีไทย 68 นี่นะคะพามาดูรถกระบะนะมาอัปเดตรถกระบะฝั่งนี้กันบ้างพี่เป๊กเราไม่ได้มานานแล้วเราคิดถึง
ใช่ ครับ ครับเดี๋ยวจะพารับชมนะครับมีรถกระบะครับตัวสูง4ประตูออโต้เกียร์ธรรมดามียี่ห้ออะไรบ้างวันนี้มีไททันด้วยนะ
ค่ะ ก็มี มิตซูบิชิไททันนะคะมีกระบะยกสูง4ประตูจะไม่ว่าจะเป็นรีโวหรืออิซูซุนะคะเรามี
ครับ ใช่ นะครับนาวาร่าก็มี
นาวาร่าก็มี
นะ มีนาวาร่าอยู่หน้า3คันนะจอดอยู่นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
จะพาไปดูตัวพวกแคปเตี้ยด้วยนะโซนนี้จะเป็นพวกตัวสูงกันก่อน
ค่ะ
นะมีอีซูซุมีนาวาร่ามีไททันนะครับมีมิตซูเนาะแล้วก็รีโวครับโปรโมชั่นยังมีให้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะฟรีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ค่ะพี่จ๋าใครสนใจรีบเข้ามาทักมาหาน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กได้เลยนะคะ
ครับ 1ปีนะครับหรือ 20,000 โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะรับประกันพวกกล่องเกิงเขารับประกันหมดนะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยมี10สถาบันการเงินรองรับน้ำหนึ่งมาเรามาดูโซนไหนกันก่อนดี
ค่ะ เรามาดู
ดูนาวาร่าสีแดงสีขาวกันก่อนไหม
นี่คู่กันนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Black Edition คู่กันเลยนะคะสีแดงและสีขาวเกียร์แมนนวล
ครับ
ปี 19 และปี 20 ค่ะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเองพี่จ๋า
โหวันนี้มีอะไรแปลกไหมครับคุณผู้ชมน้ำหนึ่ง
แปลกๆอ๋อเพิ่งรีวิวเมื่อกี้
แม่นสเปคได้ไง ผมยังไม่รู้เลยนะว่า2คันเนี่ยมันเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าใครอยากได้เกียร์ออโต้นะครับที่สุวินทวงศ์46มีสีดำสีขาวสีบลอนด์ตัว EL และตัว
เป็นเกียร์แมนนวล นี่ ใช่
V ประมาณ6คัน
ใช่ ค่ะ
เข้ามาใหม่อันนั้นก็ 449 459แต่ 2คันนี้ราคาเท่าไหร่น้ำหนึ่งคันนี้
ค่ะ รา คาพอๆกันคันนี้ปี 20 ค่ะ 459,000 มันเป็นตัว 2.5E ไงพี่มันเป็นตัว E
ไม่เท่าไหร่
ตัวนี้ไม่อยู่ประมาณ 40,000 โลนะคะได้เป็นสีขาวนะคะตัว Black Edition ปี
ไม่น้อย ครับ
2020 459,000 ค่ะสนใจทักมาได้เลย
ครับ นาวาร่าปีประมาณเนี่ย19 20 21เนี่ยเขาจะมี 2แบบคือ
ค่ะ จ้ะ
Caliber กับ Black Edition Black Edition มันเป็นตัวแต่งนะครับก็จะมีเนี่ยนะทำให้ดูดุดันเนาะมีโป่งซุ้มล้อใหญ่ๆล้อแม็กลายแบบที่จริงอ่ะต้องบอกงี้น้ำหนึ่งสังเกตป่ะมันเป็น
ตัว ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เหมือนกับตัว
ไอตัวคาลิเบอร์ใช่
Caliber เลยอ่ะแต่แค่เขาพ่นรมดำเนาะอันนั้นจะเป็นสีแบบเงินๆเนาะ
สีเงินเงินสีมันเป็นสีเหมือนสีเทาดำอ่ะอันนี้เขาล็อกไปแล้ว
ใช่ครับรถล็อกแล้วอ่ะกุญแจเป็น keyless 2ฝั่งครับตัว E ก็เป็นรุ่นรองท็อปนะแต่ก็น่าใช้เหมือนกันและไมล์น้อยมาก
ค่ะ นี่ก็คือลวดลายเท่ๆดุดันนะคะ
นี่ นะครับ
นี่อันนี้น่าจะติดคิ้วโป่งซุ้มล้อจากน่าจะจากศูนย์มาเลยนะคะนี่แล้วก็
ครับ ใช่ มีเขาเรียกว่า liner ข้างหลังเนาะก็เป็นของนิสสันนะครับมีกล้องถอยจอ touch screen ให้ครบแล้ว
ค่ะ
ไมล์ 40,000 459 ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาท
ใช่ ไม่ 40,000 459 แล้วก็ไมค์คันหนึ่งใครที่ชอบสีแดงนะคะสีแดงแรงฤทธิ์พี่จ๋า
สีแดง เดินถอยหลัง
พี่เป๊กเดินถอยหลังไปเลยนะคะ
คันนี้3379
ตัวนี้นะคะ 39,000 ปี 19 ไมล์69,000 โลเป็นตัว E เหมือนกัน
ไม่60,000ราคาเท่ากันปะ
439 ปี 19 ใช่
439 อ๋อมันเก่ากว่า 1ปีนะครับแล้วมาเยอะกว่าหน่อย439ผ่อนอยู่เท่าไหร่เอง 7,400 7,500เองหนึ่ง
ใช่นะคะอยู่ประมาณหลักประมาณ
ราคาดี
7,000 นะคะ 2 คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ครับ ครับ
ออปชั่นเขาให้มาครบช่วงล่างแน่นนะ หนูบอกให้นิสสันช่วงล่างเขาดีนะคะ
ครับ
ก็ใครสนใจทักมาได้เลย
ใช่ สังเกตไหมฝั่งเราฝั่งนู้นเนาะ46เนี่ยคาลิเบิลล้วนๆเกียร์ออโต้ล้วนๆฝั่งนี้นะเกียร์ธรรมดาล้วนๆแล้วเป็น
ใช่
Black Edition
<laughs> ใช่เป็น Edition
เราไม่ได้แบ่งแยกนะครับมันแค่เป็นแค่ความบังเอิญน้ำหนึ่งดูคันต่อไปดีกว่าสเปคประมาณนี้
ค่ะ 3 คันนี้
รถหน่วยงานปี
เป็นตัว
20
2.4e ใช่ปี
ใช่
20 นะคะ ก็ยังว่างอยู่นะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 3 คัน
เกียร์ออโต้หมดเลย
เป็นเกียร์ออโต้ เป็นกระบะยกสูง 4 ประตูนะคะ ยังว่างอยู่ใครที่สนใจ
ครับ รู้ป่ะของหน่วยงานไหน
ไม่รู้เลย
พี่จำได้ตอนมันเข้ามาใหม่3คันเนี่ยออมสิน ของธนาคารออมสินนะครับเป็นเกียร์ออโต้ตัว
อ่ะ
E 4เข้ามา6คัน7คันป่ะ
ค่ะ ไมค์ก็จะอยู่หลักแสนประมาณ150,000
มานี้
140,000คันนี้ประมาณ140,000
ครับ
146,000อันนี้ประมาณ150,000นิดๆก็เลขไมล์ไม่ต่างกันค่ะพี่ปี
ครับ
20 กระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้พร้อมแครี่บอยเป็นรถหน่วยงาน
เป็นตัว Prerunner 2.4e เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว
ค่ะ
หน้าหล่อเนาะแต่ถ้าใครนะครับอยากได้ตัวหน้าใหม่หน้าหมูป่า
หน้าใหม่โฉมใหม่
แจ้งคุณผู้ชมดีกว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงกลางนี้เลย น้ำหนึ่งวันนี้เพิ่งมีเข้าใหม่ตัวไฮอ่ะปีแบบ21 22นะ
สีขาวใช่ไหม
ใช่639นะใครอยากได้ตัวไฮนี่ผมขึ้นรูปทับตัวน้ำหนึ่งนี่เลย นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้
<laughs> ต้องทับตัวหนูด้วยเหรอ
ผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับใครเผื่อใครสนใจตัวไฮเนาะเพราะว่าบางคนไม่ชอบตัว
ค่ะ ได้เลย
E ไงเรามีตัวไฮนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นมี
ค่ะ
E plus เนาะ
ใช่มี
สีเทาดำที่เราถ่ายคลิปก่อน
E+
นะครับสนใจรถกระบะนะเพชรยนต์มี 50-60 คันน่ะแต่วันนี้โซนนี้นะครับก็จะมีประมาณสัก 20-30 คัน
ค่ะอ่ะ
หนึ่งไททันบ้างคันนี้
มาดูไททันนะคะปี 2017 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 ELS ปี 17 ไมล์แสนกับอีก 5,000 โลนะคะ
ครับ
ใครเป็นสาวกมิซู
ราคาเท่าไหร่คันนี้
ราคาอยู่ที่ 359,000
ใครสนใจทักมาเดี๋ยวผมขอเจ้านายให้คันเนี้ย
นะสนใจ
นะครับเดี๋ยวผมขอเจ้านายให้แต่ต้องซื้อกับเป็กน้ำหนึ่งนะเดี๋ยวขอเจ้านายให้ย้ำเลยนะน้ำหนึ่งดูคันต่อไปคันนี้
คันต่อไป
1833
มาดู Isuzu ตัวแคปกันบ้างดีกว่านะคะ
ไอ้ไม่ใช่แคปยกสูงออโต้ด้วยคันนี้พี่จำได้
เป็นตัวแคปยกสูงเป็นตัวแคปยกสูงค่ะ ใครสนใจนะคะ ต
ดูสคบได้น้ำหนึ่ง
ัวนี้นะคะ
มีแคลรี่บอยนะ
มีแคลรี่บอย พี่มองเห็นไหม 449,000
449ปี19ไมล์70,000เกียร์ออโต้นะคันนี้ผมจำได้เป็น 1.9 นะครับเป็นตัว 1.9 เกียร์ออโต้ครับ
ค่ะนะคะสนใจ
ใครกระบะทำมาหากินครับผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีเกียร์ออโต้ขับง่ายครับ
พี่เป๊กฝั่งนี้ก่อนไหม
คันนี้เฮ้ยโอ้โหล้อสวย
เดี๋ยวเราไปด้านหลัง
นะนึกว่าโลกัปตันอเมริกา นะครับ
นี่
ใช่ไหมเหมือนไหม
4 ประตู
เหมือนไหม
คล้ายๆพี่มองแบบคล้ายๆตัวนี้ 4ประตูตัว
คล้ายๆอ่ะ สีขาวมุก
Isuzu Highlander พี่จ๋าส่วนใหญ่แล้ว Isuzu ของเราจะเป็นปีค่อนข้างที่จะแบบที่
ใหม่นะ
จะใหม่ใช่
แล้วคันนี้ใหม่ไหม
ปีใหม่อันนี้ทะเบียน
พี่ส่องก่อน
2969 หนูดูให้คันนี้ 1.9 ZP ตัวท็อป
คันนี้ 699อ่ะน้ำหนึ่งปี21แล้วไม่48,000เองอ่ะ
ตัวท็อป
เฮ้ยไม่48,000เอง
ใช่ไม่48,000โลนี่หนูจะบอกพี่เป๊กว่า
ปี 21
ตัวนี้ปี 2021
ไอ้ตั้งท่านี้เธอถ่ายรีวิวปะเนี่ย
ยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะ
เฮ้ยผมว่าคันเนี้ยน่าสนใจ
คันนี้ไม่48,000โล 699,000 ปี 21 เป็นกระบะยกสูง4ประตูเกียร์ออโต้ด้วย
ครับ ใช่ไม้40,000นะใครสนใจเกียร์ออโต้ครับตัวอะไรนะ
ตัว ZP ตัวท็อป
ZP มาจัดได้ ZP ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่มีแต่ Z ใช่ไหม
มันเป็นตัวท็อปไหมตัวเขาเรียกว่าตัวรองท็อป
ตัวรองท็อปมันมีตัว M
เพราะว่าตัวท็อปจะเป็นตัว M
ใช่อันนี้ตัวรองท็อปนะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันอ่ะไอ gen เนี่ยเขาจะเล่นตัว Z Edition ป่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นตัว Z เฉยๆ
ตัว Z เฉยๆ Z Edition มัน
ใช่
Revo
นั่นมันรีโวแล้วพี่เป๊ก
นะครับอ่ะมาดู2คันนี้ครับสีดำทั้งคู่เลยสำหรับ X Series
สองคันนี้ X Series ก็ยังว่างอยู่นะคะใครที่ชอบแบบรถชุดแต่งนะชุดแต่ง4ประตูยกสูง X Series นะคะคันนี้ตัวไมล์น้อยคันนี้ไมล์ 40,000 โล
มันมีปี21 22อ่ะ
ตัวนี้เป็นปี 22 729,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 300 400 อยู่ประมาณนี้
เครื่อง 1.9 เกียร์ออโต้
1.9 เกียร์ออโต้ค่ะปี 22 ไมล์ 48,000โล
คันข้างๆนี่ใช่ปี21.22ไหม
อ่ะ คันข้างๆตัวนี้ไม่มีสคบ
อ่ะ
น่าใช่ค่ะพี่จ๋าตัวนี้ 5328
ราคา 600,000 กว่าปะ
ตัว 1.9 X Series ปีตัวนี้ปี 21.22 679
คันเนี้ยพี่ว่าน่าสนใจ
ไมล์ 98,000 โล
ไม่90,000นะแต่ว่า ก็วานตามตรงอ่ะกระบะเขาซื้อมาใช้งานอยู่แล้วนะไม่90,000ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะแล้วก็เป็นตัวแต่งเดิมโรงงานนะครับ X Series นะครับสภาพสวยครับสีดำคันนี้600,000
ค่ะ
กว่าบาทคันนี้700,000ต้นๆนะใครมีงบประมาณไหนอ่ะทักมาปรึกษากันได้ที่เบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับทักเข้ามาเดี๋ยวดูแลให้นะเดี๋ยวไปกับน้ำหนึ่งดูแลให้ครับ
ค่ะ
มาดูคันต่อไป
นี่
เกียร์ธรรมดาบ้างหรือเกียร์ออโต้คันนี้เช็คก่อน
ตัวนี้เป็นตัว4ประตูนี่หนูมีนี่หนู
669เกียร์ออโต้ครับคันนี้ปี21ไมล์50,000ตัว 1.9 Z
1.9 Z ปี 21 ไมล์ 59,000 669,000 นะคะ
คันนู้นเท่าไหร่นะ
คันไหน
ZP
ตัว ZP
6กว่าเหมือนกัน
699,000
แล้วแต่ท่านชอบนะอันนี้เป็นตัวรองมานะครับตัว Z อันนั้น ZP นะครับสนใจก็นะมาจัดได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์คันนี้ล้อมันลายไม่เหมือนกับชาวบ้านเลยน้ำหนึ่ง
ใช่
นี่ปีอะไรเนี่ยอันนั้นล้อลายแบบนั้นเนาะคันนู้นก็ล้ออีกลายนะครับคันนี้
1849หนูดูให้4 ประตู
729 ปี22ครับนะ
คันนี้เป็นตัว ZP เหมือนกัน
ZP
ZP ตัวนี้ทำไม มันเป็นปี22ไมล์55,000คันนี้ 729,000
ใช่ ครับ729ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 12,200 ประมาณนี้แหละ
อืม
นะครับเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะ
ค่ะ
เกียร์ธรรมดาเราขายไปแล้วเนาะอีซูซุอ่ะ5ไปปลายป่ะคันนั้นขายไปแล้ว
ใช่ ใช่
นะแล้วก็2คันนี้ครับคันนี้เป็นแคปออโต้อีซูซุ
แล้วก็เป็นมาพร้อม Carry Boy ด้วยอ่ะก็มีทั้ง
ใช่ครับ
Isuzu แล้วก็มีทั้ง Revo ถ้าใครสนใจตัวแคปพร้อม
ครับ
Carry Boy นะคะคันนี้
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ทะเบียน 4062 นี่เป็นตัว
มีสคบอยู่นะน้ำหนึ่งนี่
1.9 Z พี่
489 น้ำหนึ่ง
ปี 20
ปี20 489เองเกียร์ออโต้นะเป็นแคปยกสูงนะครับ
ปี 20 เลขไมล์117,000โลมันก็สู้ไอตัวนั้นได้ดิพี่
ใช่
แล้วแต่คนเลือก
แล้ว แต่ท่านชอบแล้วกันส่วนคันนี้4ประตู
แต่ นี่มัน 1.9 ไงนะมัน 2.4 แต่ก็มันอยู่ที่แบรนด์อะลูกค้าบางคนเขาวัยรุ่น
ครับ
All New
บางคนชอบอีซูซุอ่ะ
บางคนเขาเป็นวัยรุ่น All New
4ประตูน้ำหนึ่งมีแคลรี่บอย
อ่ะ มาดูคันนี้ 4 ประตูมี Carry Boy นะคะ 5044 คันนี้เป็นตัว 2.9 Z ปี 20 599,000
คันนี้
ปี 20
599ปี20แล้วก็มี489เป็นแคปเนาะ
อือฮึ
นะครับเกียร์ออโต้ทั้งคู่ไปน้ำหนึ่งเราเดินไปดูแคปกันนะตรงนี้เราเก็บกันครบทุกคันแล้วนะครับจริงๆเราไม่ได้ดูนาวาร่าโซนนู้นไม่เป็นไร
ค่ะ อ๋อ
369ดูหลายคลิปแล้ว
อ่ะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดา
ปี 19ไมล์อยู่ 40,000 ไหมคันนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดินลัดไปนะครับโซนแคมรี่ไปเลยนะเผื่อใครสนใจนะครับรถมือ2สักคันนะครับที่บริษัทเพชรยนต์
เออ
มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดเอาหัวหน้าฝ่ายบุคคลโทรมาเดี๋ยวผมขอหยุดรับสายก่อนมาครับเราเดินกันไปโซนแคปเตี้ยต่อนะตะกี้
ไป
HR โทรมานะวันนี้นะวันที่ผมถ่ายเนี่ยวันที่31นะครับต้องการยอดอีก1คันนะทางบริษัทเราจะครบ180นะครับนายผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะทาง
สุดยอด
HR เขาโทรหาอยู่แล้ว
อืม
นะครับเผื่อมีตัวเลขอีก1คันนะให้บริษัทไม่เป็นไรคุยกันเสร็จแล้วเรามาถ่ายคลิปกันต่อนะครับ
ค่ะมาดูส่วน
เฮ้ยจริงๆมันก็มีผู้รถครอบครัวเยอะเหมือนกันนะตรงนี้
ใช่ไงพี่เป๊กดูเยอะเลยแหละ
เนี่ยเยอะเลย
เดี๋ยววันหลัง
นะเผื่อใครสนใจเนาะเนี่ยมีแบบนี้เนาะที่46ไม่มีนะแบบเนี้ยใช่ป่ะสีดำแล้วตัว
ใช่ ใช่
1.9 นะ
ใช่
ครับปี18ปี19เนาะแล้วก็เนี่ย
นี่อยู่นี่
คันนี้เฮ้ยมันบุ๊บมาตรงนี้แล้วเหรอคันนี้ไอ้849 ไหม 859ไหม 90,000นะครับอ่ะเรามาดูแคปเตี้ยกันครับสำหรับโซนหลัง
<laughs> เออใช่ใช่
นี่น้ำหนึ่งมีแคปเตี้ยสีดำสีเทาดำนะครับสีดำคันนี้เนาะแปลกตาเนาะ
เออนี่ ไงโฉมหน้านี่ไงที่พี่เป๊ก
ฝั่งนู้นไม่มีใช่ไหมแปลกตาไหม่
ที พี่เป๊กขึ้นทับหนูเนี่ยไอหน้าตาแบบนี้แหละนี่โฉมแบบนี้
อ๋อเหรอ โอเคหน้าหมูป่า
ตัวนี้นะคะเป็นตัว 2.4 Entry Z Edition สีดำ 399,000 พี่จ๋าปี 21 ไมล์ 75,000 โลเราก็มีนะ
ครับ
เราก็มีนะบอกคลิปนี้ก่อนนะหน้าแบบนี้ก็มีทักมานะ
ใช่ ใช่ครับใครสนใจนะตัวเตี้ยครับไว้ทำมาหากินเนาะมีทั้งออโต้มีทั้งเกียร์ธรรมดาหลายคัน
อันนี้สีเทาดำเป็น Z Edition เหมือนกันปี 23 ไมล์ 18,000 เองพี่เป๊ก
ไม่ 18,000ออโต้ไหมหรือธรรมดา ส่องกระจกให้พี่ดูหน่อย
459,000 459,000 ตัวนี้เป็นตัว manual ตัว manual
เกียร์ manual เนาะ
นี่แอนหนูดูในนี้ให้
นะแต่ก็มีเกียร์ออโต้นะที่ราคามันอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทอ่ะนั้นเนี่ย 449เนี่ยพี่ว่า
ค่ะ
449 ปี21ไมล์60,000คันนี้ออโต้หนึ่งพี่จำได้อยู่เป็นตัว Entry นะ
อือหือ
ตัวเตี้ยออโต้สีเทาครับคันนี้
นี่ อือหือ
ครับใครสนใจเนาะรถกระบะนะครับ ตัวเตี้ยตัวสูงเพชรยนต์มีเยอะนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะ แล้วโปรโมชั่นยังมีให้เหมือนเดิม
ใช่
รับประกันเครื่องเกียร์ 1ปี
มีโปรโมชั่นให้เหมือนเดิม นี่ เดี๋ยวหนูดูให้เลย ทะเบียน 4592 เป็นตัว Z Edition อันนี้เกียร์ออโต้ปี
Entry ใช่
21 ไมล์60,000 โล 449,000
พี่ส่องราคาดูพี่รู้เลยว่าออโต้มันจะสูงกว่า
อ่ะ
manual หน่อยนึง
แล้วก็คันนี้ 499,000 ปี 23 ไมล์30,000อ่ะพี่เป๊กทายเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual
ไม่ 30,000เหรอ ออโต้ไหมราคาเท่าไหร่
ไมล์ 30,000
จริงมันดูจากราคาโอ้โหออโต้อยู่แล้ว
499,000
ถ้าราคาประมาณนี้
499,000 นี่ก็ออโต้ปี
ออโต้
23 อ่ะ นี่
ออโต้ไม่น้อย
ก็ ใช่ก็จะอยู่ประมาณนี้นี่สีเทา เทาดำแล้วก็สีดำ
ครับ ฝั่งนู้นเน้นสีขาวสีบลอนด์เนาะ
ใช่
ฝั่งนี้นี่เทากับดำเลย
พี่จ๋าทั้งสองฝั่งนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กดูแลให้นะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฝั่งนี้น้ำหนึ่งพี่เป๊กเราดูแลให้ทุกฝั่งค่ะเรามี3สาขาน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กวิ่งทั้ง3สาขาเลยนะคะ
ครับ ใช่
สนใจคันไหนก็ทักมา
แต่ที่เราเน้นถ่ายตรงนั้นมันจะเป็นสำนักงานใหญ่ข้อดีคืออะไรหนึ่งรถตรงนั้นมันเยอะกว่าที่อื่น
อ่า อืม
สองครับรถเข้าใหม่จะไปอยู่ตรงนู้นทั้งหมด
อ่ะใช่
นะ ถ่ายตรงนู้นบ่อยๆก็คือท่านผู้ชมได้ดูความสดใหม่นะแต่รถที่เราถ่ายวันเนี้ยมันก็จะเป็นสต็อกที่มันเข้ามาประมาณสักเดือน2เดือนแล้วนะตรงนั้นก็คือแบบเพิ่งเข้าแล้วถ่ายเลยอะ
อืม ใช่แต่มันก็ยังว่างอยู่ อ่ะนั่นแหละ
นะวันนี้ประมาณนี้
โอเคใครสนใจรถสวยคัดเกรดนะคะทักมาหาน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กได้เดี๋ยวพาเลือกรถที่คุ้มที่สุดแล้วก็เรามี เขาเรียกฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ
มีฟรีประกันเครื่องเกียร์1ปีครับวันนี้ก็รับชมกันครบถ้วนเลย
ค่ะ อืม
ออโต้ manual ตัวเตี้ยตัวสูงออโต้เตี้ยออโต้สูงก็มีครบเลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ ใช่
Subscribe จะได้ไม่พลาดครับอัปเดตรถสวยที่เพชรยนต์
ค่ะ
ไป
ได้เลยคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ